สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วกับช่อง JNA Channel USA นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอด้วยนะคะ สำบายดีกันบ่คะ ข้อยก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ นั่งผิงไฟคือเก่านั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า มุมเดิมเนี่ย <laughs> สระผมเมื่อคืนนี่พี่น้อง สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง สิเว้าสู่ฟัง มื้อวานนี่ข้อยนะ คาแต่ตอบหลังบ้านพี่น้อง แล้วก็ยุ่งนำแอรอนนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ยุ่งชนิดที่ว่าลืมลูกไปเลย ลืมเจเดนไปเลยนะพี่น้อง ข้อยลืมสนิทเลยพี่น้อง กับเจเดนนะ ข้อยแบบงุมแต่กับพี่ยูตอบหลังบ้านนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ผัวข้อยโทรมาแต่หม่องเฮ็ดงานพี่น้อง บอกว่า เธอคือบ่ออกไปรับลูก ลูกอยู่หน้าบ้านนั่นว่าซั่น เจเดนอยู่หน้าบ้านว่าซั่น ข้อยคิดในใจ เฮ้ย ตอนแรกผัวข้อยโทรมา ข้อยก็ตกใจเด้ว่า เกิดอิหยังขึ้น ผัวข้อยบ่เคยโทรหาข้อย ถ้าเกิดว่าเพิ่นไปทำงานแล้วเพิ่นบ่เคยโทรหาข้อยนะพี่น้อง ก็คิดตกใจว่าเกิดอิหยังขึ้น หรือว่าผัวจะเลิกงานเร็ว ข้อยคิดไปจั่งซั้นนะ ผัวบอกว่า เจเดนอยู่หน้าบ้านนะ ออกไปรับลูกแหน่จั่งซี้นะ ข้อยก็ตกใจพี่น้อง ข้อยว่าเกิดอิหยังขึ้นกับเจเดน คือรถโรงเรียนมาส่งจั่งซี้นะพี่น้อง แบบว่าข้อยคิดว่าลูกข้อยต้องเป็นอิหยังแน่นอนเลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันล้มปากแตกมานะพี่น้อง แบบแข้วมันยังดำอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าปากแตกแบบ ปากจากสีม่วงเป็นสีดำไปเบิดเลยนะจ๊ะพี่น้อง มันล้มเนาะ จักมันไปล้มอีท่าใดเนาะ ข้อยก็คิดว่าเกิดอิหยังขึ้นแน่นอนเลย เขามาส่งมันฮอดหน้าบ้านจั่งซี้นะ ที่ไหนได้พี่น้อง ข้อยบ่ได้เบิ่งเวลา มันบ่าย 3 แล้ว รถโรงเรียนเขามาส่งนะพี่น้อง ข้อยพัดลืมมันนะพี่น้อง ข้อยบ่ได้ออกไปรับลูก พี่น้องคิดเบิ่งเด้อว่า คนขับรถน่ะก็โทรไปหาผัวข้อยอยู่หม่องทำงานพี่น้อง โทรไปหาผัวข้อยว่า บ่มีคนออกมารับเจเดนว่าซั่น <laughs> ผัวข้อยโทรมาหาข้อยน่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพี่ยูจนลืมหน้าลืมหลังอะพี่น้อง ยุ่งแต่กับพี่ยูเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง โอ้ย เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนยังว่า ลืมลูกจนได้ ข้อยก็ขอโทษเขาเนาะ เพราะว่าข้อยบ่ฮู้ไง ข้อยหลงเวลาจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็เลยว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเขามาก่อนเวลาจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็บอกข้อยเนาะ เพราะว่าปกติมันจะมาฮอดประมาณบ่าย 3 10 นาทีจั่งซี้นะพี่น้อง มาฮอดบ้าน แต่มื้อวานนี่บ่าย 3 เนี่ยมันอยู่หน้าบ้านแล้ว ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันมาตั้งแต่จักโมง จนมันได้โทรหาผัวข้อย <laughs> แล้วก็อยากหัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพี่ยูจนลืมลูกจั่งซี้นะ ข้อยเห็นแม่ค้าออนไลน์พี่น้อง คนไทยนี่เขาเจ้าแบบล่ำซำเรื่องเงินเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าข้อยเห็นเขาเจ้าแบบเอฟของอะพี่น้อง แบบแม่ค้าออนไลน์จะสังเกตเบิ่งเด้อ ขายของแบบรวยสนั่นพรั่นพืชก็เลย หมายถึงว่าพวกแม่ค้าออนไลน์น่ะพี่น้อง มีแต่คนรวยๆ ข้อยเบิ่งนั่นนะ เพราะว่าคนเอฟซื้อของแบบพี่น้อง เศรษฐกิจเมืองไทยถ้าว่าบ่ดี คนคือมีเงินซื้อของคักแท้เนาะ จากที่ข้อยเบิ่งก็ว่าคนไทยรวยเด้อพี่น้อง คนไทยมีเงิน เบิ่งจากแม่ค้าออนไลน์ขายของก็ฮู้แล้วว่าคนไทยเงินหลายพี่น้อง <laughs> แม่นบ่จ้า คนไทยเผลอๆ รวยกว่าข้อยพู้นเนาะจ้ะเนาะ มีกว่าข้อยอยู่ต่างประเทศพู้น คนไทยนะ เบิ่งจากเขาเจ้าเอฟซื้อของ แม่ค้าออนไลน์แต่ละคนขายของหลักล้านขึ้นทั้งนั้นน่ะพี่น้อง ก็แปลว่าเขาเจ้าแบบกำลังเงินซื้อหลายเนาะพี่น้องเนาะ มีกำลังเงินซื้อเนาะ จากที่ข้อยเบิ่ง ข้อยก็ท่องโลกอินเทอร์เน็ตอยู่หั้นนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ละมื้อ หลังจากที่ว่าไปหาหมู่หาพวกแล้ว ข้อยก็จะมาท่องโลกอินเทอร์เน็ตไปจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> นั่งผิงไฟคือเก่านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แอรอนมันแล่นไปพุ้น ข้อยหยอกมันหลาย มันหัวคักหัวแน่ แล้วมันบ่อยากให้ข้อยจับมันนะ มันก็เลยหนีข้อยไปจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยได้นั่งเฮ็ดคลิปเงียบๆ แหน่นะจ๊ะ ข้อยอยู่ต่างประเทศข้อยยังบ่ได้ซื้อของขนาดนี้เด้อพี่น้อง ข้อยซื้อเป็นแบบเป็นบางอันที่ข้อยอยากได้นะพี่น้อง ส่วนมากข้อยบ่ได้ซื้ออิหยังพี่น้อง ส่วนมากจะซื้อแต่กับคงกับข้าวของใช้ไปจั่งซั้นพี่น้อง ถ้าเป็นของแบบว่าฟุ่มเฟือยน่ะข้อยบ่ซื้อพี่น้อง เพราะว่าซื้อมาข้อยก็บ่ได้ใช้นะพี่น้อง ข้อยบ่ได้ไปไส ข้อยอยู่แต่เรือน <laughs> ซื้อมาหยัง ซื้ออิหยังมาก็มาเก็บไว้ ซื้ออิหยังมาก็มาเก็บไว้พี่น้อง บ่ได้ใช้จักอย่างนั่นล่ะจ้ะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าข้อยบ่ค่อยซื้อของจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ข้อยสิซื้อเฉพาะของที่จำเป็นอีหลีจั่งซี้นะ ก็คือว่าแหละเนาะ มีเงินก็ซื้อไปเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ มีกำลังซื้อก็ซื้อไปนะจ๊ะ แต่ว่าพูดถึงว่าคนไทยรวยพี่น้อง จากที่ข้อยเบิ่งๆ มานี่แบบแม่ค้าออนไลน์ขายของแบบ อุ้ย แบบจนสิบ่มีของขายเนาะ ขายแบบเอาอิหยังมาขายก็ขายได้เบิดหั้นแหมพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ ข้อยเห็นพวกคนที่เพิ่นขายของออนไลน์นี่พี่น้อง เอาอิหยังมาขายก็เบิด เบิด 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 แปลว่าคนไทยเงินหลายอีหลีเด้เนี่ย เอา พอสิมีให้ข้อยยืมบ่ <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้ะ เว้าเล่นเด้อ ข้อยบ่กล้ายืมเงินผู้ใดดอกจ้ะ เดี๋ยวเขาสิมายืมข้อยคืน <laughs> พี่น้อง ข้อยคือฝันแต่แนวแบบ ฝันแต่แบบเดิมๆ นะพี่น้อง ข้อยฝันว่าระเบิดลงเฮือนข้อยอยู่เมืองไทยนะพี่น้อง ปั๊มน้ำข้อยนะ ปั๊มน้ำอยู่เฮือนนะ แตกกระจุยกระจายเลยพี่น้อง คืนก่อนน่ะข้อยฝันจั่งซี้ แล้วก็ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า บ้านอ้ายแฟนข้อยเนี่ยพี่น้อง ฟ้าผ่าแบบคือจั่งระเบิดลงพี่น้อง แบบอย่างรุนแรงเลย กระจุยกระจายไปเบิดเลยพี่น้อง ข้อยคือฝันแต่แนวนี้แท้ว่า ข้อยก็บ่เข้าใจ ฝันแต่ระเบิดลงเฮือนผู้นั้น ระเบิดลงเฮือนผู้นี้จั่งซี้แหมพี่น้อง ข้อยคือฝันไปแนวนั้นวะ ข้อยว่าข้อยสิซื้อลอตเตอรี่บ้านเลขที่ลาวบ่ หรือจั่งใดเนี่ย เขายังบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะรวยภายใน 4-5 วันนี่ว่าซั่น อ๋อ ก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ก็ดอกซั่นนะ เพื่อข้อยฟลุกรวยเนาะ <laughs> เพื่อข้อยสิได้รวย ข้อยสิได้มีเงินจั่งซี้นะพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็มีพออยู่พอกินเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้มีอิหยังมากมายร่ำรวยดอกจ้ะ คนอยู่ต่างประเทศก็สิมี ก็สิฐานะก็สิปานๆ กันนี่ล่ะจ้ะ ปานกลางเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้แบบร่ำรวยหรือว่าจนจั่งซี้นะจ้ะ สิอยู่ระหว่างปานกลางเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้มันก็สิยาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ